สวัสดีค่ะ เจอกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาลงเลขฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด หกสี่ กันนะคะ วันนี้เฉพาะกิจกับพิเศษนะคะ เราวิ่งเลขอะไรบ้าง เจาะตัวไหนบ้าง ในตัวไหนบ้างเรามาดูเลยนะจ๊ะ วันนี้เฉพาะกิจกับพิเศษเราจะวิ่ง ศูนย์ กับ ห้า นะคะ ตามด้วยเลขเจาะ เลขเด่นเลขเน้นของเรามีเลขอะไรบ้างเนาะ มี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าหก ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า นะคะ พี่ๆป้าๆนะอาชอบเลขไหนก็ดูกันดีๆนะจ๊ะ ส่วนฮานอยปกติของเราวันนี้ เราวิ่ง สี่ กับ หก นะคะ ตามด้วยเลขเจาะของเรา มีเลขอะไรบ้าง เด่นตัวไหนเน้นตัวไหนเรามาดูกันเลยจ้า มี หกสี่ นะคะ หกสาม หกศูนย์ หกห้า สี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์ แล้วก็ สี่สอง นะคะ พี่ๆป้าๆนะอาชอบเลขไหนก็ดูได้เลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุกด้วยนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำหวยให้นุกเนาะ ส่วนพี่ๆป้าๆนะอาคนไหนที่รอหวยรัฐบาลอยู่นะจ๊ะ เลขวิ่งของนุกนะจ๊ะ ที่นุกเอามาจากปู่เนาะ เดี๋ยววันนี้นุกจะมาลงตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หวยมีผิดมีถูกเนาะ ไม่มีใครรู้นะคะ เราคำนวณจากสูตรของเรา แต่หวยที่ให้มาไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดนะจ๊ะ โอกาสหลุดโอกาสพลาดน้อยมากเลยค่ะ ให้มาทุกครั้งก็เข้าตลอดนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ คืนนี้สองทุ่มครึ่งนะจ๊ะ หวยรัฐบาลเลขวิ่งจ้า ที่ช่องนุกธงชัยมหาลาภนะคะ วันนี้นุกขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ